ตั๊ด คุณทำอะไร
อ๋อ น้องสาวคุณมาขอยืมเงินน่ะ เห็นบอกว่ารีบใช้ ผมก็เลยไปเอามาให้
หวาน เงินเยอะแยะขนาดนี้แกจะเอาไปทำอะไร
ก็ฉันเรียนจบแล้ว ก็เลยว่าจะไปเลี้ยงข้าวเพื่อนสักหน่อย ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไปทำงานนะพี่
หวาน แค่เลี้ยงข้าวเพื่อนแกต้องเอาไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็เพื่อนฉันเยอะ แถมมีแต่คนรวยๆ ถ้าฉันพกเงินแค่2-3 พัน มันจะไปพอเลี้ยงเพื่อนได้ไงล่ะพี่ พี่จอย เงินแค่2-3 หมื่น พี่จะงกไปถึงไหน
ไม่ใช่ว่าพี่งกนะหวาน แต่พี่อยากให้แกรู้คุณค่าของเงิน ว่าเงินแต่ละบาทกว่าจะหามาได้มันยากลำบากแค่ไหน แกเองก็ยังหาเงินไม่เป็น แกจะทำหน้าใหญ่ใจโตทำไม
พี่ เงินเนี่ย ฉันมาขอยืมนะ ไม่ได้มาขอฟรีๆถ้าฉันมีงานทำมีเงินเดี๋ยวก็คืนเองแหละ เอาเงินมาเลยนะ ฉันขี้เกียจทะเลาะกับพี่แล้ว
พี่พูดขนาดนี้แล้วแกยังคิดไม่ได้อีกเหรอ พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเพื่อนที่แกว่าเนี่ย ตอนที่แกลำบากเขาจะยื่นมือมาช่วยแกไหม
เขาก็ต้องพร้อมช่วยฉันอยู่แล้ว ใครจะเหมือนพี่ ไม่ออกสังคม ไม่เที่ยวกับเพื่อน นั่งทำงานโง่ๆแบบเนี้ย ถึงว่าไม่มีเพื่อนสักคน
หวาน ที่พี่จอยพูดมันก็ถูกนะ หวานก็ยังไม่มีงานทำ จะเอาเงินเยอะขนาดเนี้ยเพื่อไปเลี้ยงเพื่อนเนี่ยเหรอ ถ้าพี่รู้ตั้งแต่แรกนะ ว่าหวานจะเอาไปเลี้ยงเพื่อนอ่ะ พี่ก็คงไม่ให้หรอก
ป้าคุณ ไม่ต้องสนใจหรอก
ถ้าพวกพี่สองคนไม่ให้ฉันยืมเงินก็บอกเอาตรงๆสิ ไม่เห็นต้องพูดอะไรแบบนี้เลย ไม่รู้แหละ ยังไงพี่จอก็ต้องให้เงินฉัน เพราะฉันพูดกับเพื่อนไปแล้ว ยังไงฉันก็ต้องได้เงิน เอาเงินมา
นี่แกจะไม่ฟังพี่ใช่ไหม ได้ แกเป็นคนพูดเองนะ ว่าเพื่อนแกเยอะและเพื่อนพี่น้อย งั้นวันนี้เรามาดูกัน เพื่อนที่แกบอกว่าดีนักดีหนา ถ้าวันนี้แกยืมเงินเพื่อนแกได้ เงินเนี่ยพี่จะให้แกเลย
ได้ ฉันจะแสดงให้พี่ได้เห็นว่า เพื่อนของฉัน พร้อมช่วยเหลือฉันมากแค่ไหน
อืม งั้นเดี๋ยวพี่โทรหาเพื่อนพี่ก่อนเอง ฮัลโหลฟ้า พอดีฉันมีเรื่องเดือดร้อนน่ะ ฉันขอยืมเงินแกสัก20,000ได้ไหม
อืม ได้ดิ เดี๋ยวฉันจะไปกดเงินแล้วเอาไปให้จอยที่บ้านนะ พอดีฉันเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดน่ะ ว่าจะเอาของฝากไปให้จอยอยู่พอดี
ขอบใจมากนะฟ้า
ไม่เป็นไร ก็เพื่อนกำลังเดือดร้อน ฉันก็ต้องรีบช่วยสิ งั้นไว้เจอกันนะจอย
อืม
ฮัลโหลเพื่อน ตอนนี้ฉันเดือดร้อนมากเลย แกพอจะมีเงินสัก10,000ไหม เดี๋ยวเย็นนี้ฉันคืนให้
ฉันไม่มีหรอกเว้ย เงินตั้งเป็นหมื่น แกโทรไปยืมคนอื่นเถอะ แค่นี้นะ
เพื่อน นี่แค่คนแรกเอง เดี๋ยวโทรหาคนอื่นก่อนก็ได้
โทรเลยสิ
รับรอง คนนี้ได้แน่ ฮัลโหลแก แกพอจะมีเงินสัก5,000ไหม ฉันขอยืมหน่อยสิ 2,000ก็ได้ ฮัลโหลแก
ไหนล่ะ เพื่อนที่พร้อมจะช่วยเหลือแกตลอดเวลา
ไหนเหรอเพื่อนพี่ เห็นบอกว่าจะเอาเงินมาให้ ฉันยังไม่เห็นหน้าเลย หรือไม่ดีแค่คำพูด
พอเถอะ เป็นพี่น้องกันน่ะอย่าทะเลาะกันเลย
จอย อ่ะ นี่เงิน20,000ที่จอยบอกว่าจะยืมอ่ะ ส่วนนี่เงินอีก30,000นะ ฉันกลัวว่ามันจะไม่พอน่ะ ก็เลยกดมาให้เพิ่ม
ขอบใจมากนะ ไว้ฉันจะรีบหามาคืนให้เร็วที่สุดเลยนะ
ไม่ต้องรีบหรอก จอยมีตอนไหนก็ค่อยคืน อ่ะ นี่ของฝาก
ขอบใจมาก
เออ จอย เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ พอดีมีธุระต่อน่ะ
โอเคเพื่อน ไว้เจอกันนะ แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าเพื่อนแท้ ถ้าจะดูเพื่อนให้ดูตอนที่เราลำบาก ใครคือเพื่อนยาก ให้ดูตอนที่เราสับสน ใครคือเพื่อนจริงๆ ให้ดูตอนที่เราจน เพราะในวันที่ชีวิตสับสน เราจะได้รู้ว่าใครคือเพื่อนเรา แกควรหาเพื่อนแบบนี้บ้างนะ ไม่ใช่หาแต่เพื่อนกิน เพื่อนจะมีมากมีน้อยมันไม่สำคัญหรอกนะ แต่มันสำคัญที่ว่าเวลาเราเดือดร้อนเนี่ย จะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเราไหม
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันผิดเองที่ไม่เชื่อฟังพี่
ที่พี่ทำไปพี่แค่อยากจะเตือนแก ไม่ได้ทำเพื่ออยากจะเอาชนะแกหรอกนะ พี่รักแกมากนะหวานพี่ถึงทำแบบนี้
ค่ะพี่ ฉันขอโทษนะคะ